ครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ PPJ x2 นะครับ ตอนนี้พี่ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า ROV นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น Panda นะครับ ก็ค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะ Panda ผมเนี่ยบอกเลย ไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะ คือผมก็ไม่อยากจะขี้สโมเท่าไหร่ละ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ไม่อยู่ในเกมแล้วนะ แล้วตานี้เหมือนผมจะได้เจอกับโอเมนด้วยนะทุกคน ก็ตีมังกรเล็กไปก่อนนะรอโอเมนมานะครับ เหมือนจะไม่เห็นโอเมนเลย โอเมนมันไม่โผล่กลางหรือว่าโผล่ในป่าเราเลยนะ เหมือนมันจะซุ่มเราอยู่หรือเปล่านะครับ นะผมพยายามมองหาโอเมนอยู่นะไม่ใช่อะไรนะเนี่ย เราขอซุ่มในป่าก่อนนะครับเผื่อเขามาแล้ว แต่มันไม่มาคนดูผมพยายามหาอยู่ มันซุ่มในป่าหรือเปล่าวะ นี่ไงสัตว์กูพูดแล้วกูพูดยังไม่ทันขาดคำเลยแล้วจังหวะนี้ late game เอ้ยไม่ใช่ต้นเกมกูสู้กูสู้ด้วยต้นเกมกูสู้มาดิฟาดฟาดไป นะ โอ้โหขนาดเปิดผมก่อนอะเลือดผมยังเยอะกว่ามันเลยคือ skill ผมเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะนี่ไงแล้วดึงกูไม่โดน ว่าไงวะขอกลิ้งไปหนึ่งทีขอกลิ้งแล้วถอยถอยก่อนไม่งั้นกูพลาด flicker หลบ flicker ออกมาก่อนนะ flicker แล้วเหมือนมันจะเอาผมในป้อมด้วยไงดูดิ ดูนะกูรู้แล้วมึงมาดิ มึงมาดิคิดจะเอาพี่ในป้อมเหรอน้องคิดจะเอาพี่ในป้อมเหรอ แล้วจังหวะนี้ผมได้เวล4แล้วไงผมได้เวล4
อยากโดนเยสตูใช่ไหมล่ะ
ย่ำกระหม่อมไปนี่ไงแล้วก็ฟาดกระหม่อมอีกหนึ่งทีตายนะครับ คือมันเป็นการหลอกไงหลอกให้ศัตรูมาได้เราได้ป้อมนะครับเพื่อที่จะให้ ป้อมเนี่ยยิงศัตรูนะครับเลือดมันน้อยๆนะแล้วทีนี้ผมก็รีบตีเวล4ปุ๊บคือผมได้เวล4ปุ๊บคือผมกิ้งใส่มันเลยนะ มันเป็นสูตรการเล่นของผมนะครับผมไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยกูฟุก โอเคนะทุกคนผมก็เคลียร์คลิปเสร็จแล้วนะ ก็ผมขอลงมาดูกลางหน่อยละกัน แล้วเหมือนเพื่อนเราจะเวียดป่าด้วย
สวัสดีครับ
กิ้งแล้วก็ย่ำกระหม่อมแล้วก็ขอฟาดกระหม่อมหน่อยเถอะนะขออนุญาตฟาดกระหม่อมหน่อยขออนุญาตฟาดกระหม่อม แล้วจังหวะนี้ลาวิวตายลาวิวตายอารัมอารัมโอ้โหอารัมล็อกผมคนดูแล้วแพนตีผมไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วโอ้อ้าวไอ้เหี้ยกูได้เฉยเลย โอ้โหคนดูคิดเอาขนาดเมื่อกี้อ่ะผมไม่ได้อยู่ใกล้มันเลยนะมันยังตายอ่ะคือคิดเอามันต้องกลัวผมขนาดไหนนะ ขี้หมูยังไง ฟุกๆครับ โอเคตอนนี้ผมก็ขอขึ้นมาอยู่เลนบนก่อนนะครับ กลับมาเลนเรานะคือเราพยายามอย่าแบบ เดินเลนไปมั่วนะผมอยู่ที่เลนตัวเองแล้วก็เคลียร์เลนกลางหน่อย ถ้าเหมือนเลนล่างเราจะบวกอ่ะเรียบร้อยตาย โอเคนะผมก็จะมาเชียร์ creep เลนกลางนะครับ แล้วมึงว่าไงวะไอ้นาคอสยังไม่ตาย แล้วซาต้ามาซาต้ามากูถอยก่อนละกันซาต้ามากูขอเอาหน่อย ตายเรียบร้อย คือจังหวะเมื่อกี้ซาต้ามันบินไงผมเลยตายถ้ามันไม่บินนะคือผมน่าจะได้สัก2ตัวอยู่นะ โอเคนะตอนนี้ เลนบนเราแตกแล้วเหี้ยกูเผื่อแป๊บเดียวบนกูแตกเลย ตายตัวเดียวบนกูแตกเลยโอเคตอนนี้ผมก็คิวไป6ตัวแล้วนะ คือว่าค่อนข้างเดินเกมดีอยู่นะครับผม5นาทีคิวไป6ตัวเนี่ย โอเคตีช่วยเพื่อนนะครับ ก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงผมหน่อยนะคือไมค์ผมมันไม่ค่อยดีนะครับ คือกูใช้ไมค์จากโทรศัพท์แหละ คือภาคใส่เลยผมไม่มีอุปกรณ์ไมค์อะไรช่วยเลยนะครับเสียงก็เลยแบบไม่ค่อยดีนะครับ นะก็ตอนนี้ป้อมมึงเสร็จกูแล้วโอเมน นั่นเหมือนเลนกลางเราจะบวกกันนะ เหมือนเลนกลางเราจะบวกนะครับ ไม่น่ามีตัววะนี่ไงนาคอส
Oh my god! Wow!
นาคอสมาย่ำกับหม่อมไง นาคอสตุยนะครับเรียบร้อยโอเคตอนนี้ผมก็คือเพนด้านะครับซึ่งผมก็มาดักพุ่มอยู่นะแล้วเหมือนโอเมนเขาจะ ตี
ได้เวลาฮีโร่
dark นะครับผมแล้วจังหวะนี้กูโดดเบ้าไอ้เหี้ยกูตายไปเนี่ย โอเคไม่ตายอาญาขึ้นหัวอยู่เลยครับ ผมจะพยายามเอามันแล้วกันนะผมจะพยายามตี dark แย่ง
กางอาณาเขต
dark มานะ แย่ง dark
อารามสงฆ์ซ่อนมัน
กูต้องโอ้โห dark ไม่ได้โดนล็อกอีกจังหวะนี้กูขอตัวหนึ่งก่อนตายว่ะแล้วกูไม่ได้ด้วยโอ้โห ดูคนดูคือดูความถึกไหมนะขนาดเมื่อกี้ โคตรถึกอะ อย่าเพิ่งใจเสียนะอย่าเพิ่งใจเสียมันเป็นงี้แหละคนดูอย่าเพิ่งใจเสียนะครับ โอเคนะคนดูตอนนี้ผมก็อยู่เลนล่างแล้วนะครับผมแล้วเหมือนว่านาคอสมันจะแหลมป่ะนาคอสจะแหลมป่ะนี่ไงมึงจะหนีกูไปไหนมึงจะหนีกูไปไหน flicker ตามไปจังหวะนี้กิ้งฟาดฟาดกับหม่อมโอเค ยังไม่ได้ฟาดเลยนะผมตายซะละโอ้โหรีบตายเกินนะ โอเคเหมือนเลนกลางเราจะบวกกันนะแล้วจังหวะนี้แวนเราเข้าไปแต่เราไม่เลงหรอกเราเลงตัวนี้อ้าวไอ้เหี้ยเบ้าอีกแล้ว สัตว์เบ้าอีกแล้วช่วงนี้เบ้าบ่อยกูขอตีคลิปก่อนขอตีคลิปก่อนแล้ววันนี้กิ้งแล้วก็ฟาดกระหม่อมฟาดกระหม่อมไปโอเคตามซาตาต่อ2 วิโอ้โหไม่ทันนะครับ คือ2 วิเมื่อกี้คือ skill 2ผมกำลังมาไงคือถ้า skill 2ผมมาผมได้ละ โอเคนะครับคนดูหลังจากที่เรานะครับเคลียร์ vanguard เสร็จแล้วนะเหมือนศัตรูกำลังตีมังกรเลยนะผมเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ไงแล้วผมโดนล็อกจังหวะนี้ย่ำกระหม่อมไปหนึ่งทีได้โอเมนมาโอเมนมาโอเคตอนนี้คือกูต้องถอยแล้วแหละ กูต้องถอยแล้วแหละ เรียบร้อยกูตาย อาญาเราก็ไม่น่ารอดนะครับผมจังหวะนี้อาญาเรารอดเฉยเลย โอเค แล้วเพื่อนเรามาซ้อนโอเคได้มาก่อนอยู่นะครับ ตอนนี้ โอเคนะครับณตอนนี้เราก็ได้ทำการดักที่พุ่มเดิมของเรานั่นเองนะครับ แล้วเหมือนว่าเพื่อนเรากำลังโดนศัตรูไล่ฆ่านะครับผมแล้วจังหวะนี้ผมขอดักพุ่มก่อนแพนด้าดักพุ่มแล้วจังหวะนี้แพนด้าย่ำกระหม่อมแล้วกูทำอะไรกูทำอะไรกูโดดใส่แทงทำไม จังหวะนี้กูทำอะไร ตายนะครับ เรียกได้ว่ากูตายแบบฉลาดน้อยมากหรือเพื่อนก็ไอสัตว์ได้เฉย แล้วคือเพื่อนได้ผมไม่ได้โอเค โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่พุ่มเดิมนะครับระเบิดว่าเพื่อนเราจะโดนล็อกเราต้องย่ำกระหม่อมช่วยเพื่อนโอเค เป็นทางด้านของเตียวเซียนได้ไปนะครับผมแล้วจังหวะนี้ซาต้ามาซาต้ามาพี่หม่อนขอกิ้งตามหน่อยขอกิ้งตามแล้วฟาดไปอีกหนึ่งทีตายนะครับผม แล้วเหมือนว่าไงลาวิวลาวิวว่ายังไงลาวิวมาแล้วโอเคผมถอยละ โอ้โหเป็นการแก้แค้นให้อาญาเราเมื่อกี้นะครับผมมันทำอาญาเราได้ไง นะ โอ้โห ตอนนี้ซูก้าของเรานะครับ ก็ได้ทำการดักพุ่มเหมือนเดิมเลยครับผม ดูซิตัวไหนจะแหลมหรือเปล่า แล้วเหมือนลาวิวแหลมลาวิวแหลมขอเอาหน่อยละกันไปละครับ ละครับแมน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 นี่ไง จะตีใส่ผมเหรอนี่ไงยกไปหนึ่งทีแล้วขอจุกจุกหนีมาก่อนไงแล้วเหมือนเพื่อนมาแล้วไงแต่กูจะตุยแล้วไงประเด็นอะคือผมต้องถอยแล้วแหละจังหวะเนี้ย คือต้องถอย ถอย ถอยทำไมล่ะจังหวะนี้โอเบนจะตายกิ้งไปช่วยเพื่อนแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยโอเคเพื่อนได้หมดนะครับผม โอเคตอนนี้ผมจะเตรียมตัวจบบ้านเขาเลยนะคือมันนานไปแล้วนะ คือกูจะจบบ้านแม่งแหละ นะ คือนานไปละคือนานกว่านี้คือบอกได้ว่าแพ้ได้นะครับผม โอ้โหแล้วซาต้ามันเกิดไงซาต้ามันเกิดซาต้าบินโอ้โห enjoy ครับผมเพื่อนเราได้ไปครับในวันนี้ผมขอจบบ้านเลยกันผมหิวผมหิวผมหิวว่ะ หิว โอเคแล้วคลิปเรามาแล้ว แล้วซาต้าว่าไง ซาก้าว่าไงไม่ใช่ซาต้าดิราวิวราวิวแล้วไงกูหิวกูเอาหน่อยโอ้โหไม่ได้เดี๋ยวแถมตายอีก โอ้โหเรียบร้อย โอเคก็เป็นการเล่นที่เราได้ดาวอีกดาวหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าสบาย easy easy นะครับผมนะก็ MVP ตอนนี้นะครับผมก็ได้แก่แพนด้าเรานะครับ นะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ จุ๊บจุ๊บมั่ว